พามาดูแตงจ้า มาดูแตงกวาเนาะ อันนี้เก็บไป 5 ลูกแล้วมั้งคะต้นนี้ ซื้อมา 75 โครน ถือว่าคุ้มนะคะ อันนี้ต้นนี้เก็บไป 4-5 ลูกละ อันนี้ปลูกเองค่ะ อันนี้เพาะ <laughs> เอง เพาะเองค่ะ อันนี้เก็บไปสอง อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลย แถวนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ ดูเหลืองๆ โอ้โห ไม่เจอแดดมาเป็นอาทิตย์เลยค่ะ อาทิตย์กว่าๆ ได้นะ พวกนี้เพาะเองจ้ะ กลุ่มนี้เพาะเอง เพาะเอง เพาะเอง นู่นอันสุดท้ายที่ลูกเยอะๆ ก็เก็บไปแล้วสามลูก อันนี้ก็ซื้อเข้ามานะคะ ต้นนี้ซื้อมาสองต้นนะคะ ตอนแรกนึกว่าตัวเองจะเพาะไม่ขึ้น ก็เลยลองไปซื้อของเขามาดู แต่ของเขาสวยกว่า <laughs> สรุปแล้ว <laughs> จ้า แค่นี้นะคะ